สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR 650F นะครับผม คันนี้ปีคศ 2016 แท้นะครับคันนี้เป็นตัวโครงแดงนะครับผม โครงแดงตัวลิมิเต็ดนะครับผม สีเดิมโรงงานสติกเกอร์ครบนะครับผมคันนี้ของแต่งมีท่อ AR นะครับ ลั่นๆเลยนะครับคันนี้จูนเดินหอบมานะครับ โช้คหลังเป็นโอลินนะครับผมแท้นะครับผม มีครอบถังคาร์บอนนะครับ กันรอยถังครบนะครับท้ายสั้นครบ ฝาปิดถังน้ำมันแต่งนะครับ ของ CBR 650F ตรงรุ่นนะครับผม กันสะบัดแต่งนะครับ อุดหัวโช้คนะครับตรงนี้ สองข้าง มือคลัตช์มือเบรกแต่งครบนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับผม คันนี้เลขไม่ 45,000นะครับ ไม่แท้นะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ สไตล์เดินหอบนะครับผม รถรวมๆสวยนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ โช้คตรงนี้ ได้ทำสีมานะครับผม เลขเครื่องเลขขอเดิมสต็อปเปอร์สวยนะครับ โซ่เต็มนะครับผม ครอบแข้งคาร์บอนนะครับผม เป็น Kevlar นะครับ ประมาณนี้ครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ 145,000นะครับผม CBR ปีคศ 2016 โครงแดงนะครับ รูปเพิ่มเติมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับ ซื้อขายกรุณาคอมาดูรถให้ดีนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ